Shadowyfancy ครับ บันทึกลึกลับครับผม
ตอน พญานาคแห่งแม่น้ำโขง ตำนานใต้สายน้ำ สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานอันลึกลับและทรงพลัง วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับตำนานของพญานาคแห่งแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ฝังรากลึกอยู่ในความเชื่อของผู้คนริมฝั่งโขงมาอย่างยาวนาน เรื่องนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ ความศรัทธาที่ยังคงมีอิทธิพลต่อชีวิตผู้คนจนถึงปัจจุบัน มาร่วมเดินทางสู่โลกของพญานาคไปพร้อมกันได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ ดินแดนริมแม่น้ำโขง ชาวบ้านเชื่อกันอย่างแรงกล้าว่าใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ไม่ใช่เพียงแต่สถานที่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้พึ่งพิง หากแต่ยังเป็นที่สิงสถิตของสิ่งมีชีวิต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทรงพลังนามว่าพญานาค ตำนานเล่าขานกันว่า พญานาคไม่ใช่เป็นเพียงแต่งูยักษ์ที่มีเกล็ดและหงอนเท่านั้น หากแต่ยังมีอำนาจสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ และมักจะปรากฏกายให้ผู้คนได้เห็นในเฉพาะเวลาที่เหมาะสม และด้วยเหตุนั้นพญานาคจึงกลายเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัว แต่ก็น่าเคารพนับถือ วันหนึ่ง ณ หมู่บ้านโพนพิสัย ชายหนุ่มชื่อว่าแก้ว เป็นที่รู้จักกันดีว่าเขาเป็นคนใจกล้า ไม่เชื่อเรื่องพญานาค เขามักล้อเลียนเพื่อนบ้านที่เชื่อเรื่องตำนานนี้ และไม่เคยยกมือไหว้เมื่อเดินผ่านแม่น้ำโขงเหมือนคนอื่นๆ ชาวบ้านทั่วไปที่เขาทำกัน ในคืนหนึ่ง เมื่อแก้วและเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ริมน้ำ ด้วยความคะนองเขาตะโกนท้าทาย พญานาค ถ้ามีจริงก็ออกมาให้ข้าดูสิ ท่ามกลางเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ ที่คิดว่าเป็นเพียงคำท้าทายอย่างไร้สาระ แต่แล้วความเงียบค่อยๆเข้าปกคลุมบรรยากาศ ลมเย็นเริ่มพัดผ่าน ในขณะนั้นเอง ในแม่น้ำโขงที่เงียบสงบมาตลอด ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหว คล้ายกับบางสิ่งกำลังจะโผล่ขึ้นมา แก้วและเพื่อนๆหยุดหัวเราะ เมื่อเขาเห็นเงามืดที่ขยายตัวออกจากผืนน้ำ เงานั้นใหญ่โตและสูงเทียบเท่ากับต้นไม้ ก่อนที่มันจะชูคอขึ้นจากน้ำ เผยให้เห็นหงอนสีทองอร่ามเรืองแสง และดวงตาสีแดงเจิดจ้าจ้องมองตรงมาที่แก้ว ทุกคนต่างตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว แต่แก้วกลับยังพยายามยืนกรานว่าจะไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น พญานาคที่อยู่ตรงหน้ามีลำตัวสีเขียวมรกต เกล็ดของมันเป็นประกายระยิบระยับเมื่อสะท้อนแสงจันทร์ มันเงยหน้าขึ้นมาและเปล่งเสียงคำรามอย่างทรงพลัง เสียงดังก้องกังวานจนทำให้พื้นดินสะเทือน ทุกคนที่อยู่รอบข้างต่างวิ่งหนีออกไป ยกเว้นเพียงแก้ว เขายืนตัวแข็งค้างตรงนั้น ดวงตาของพญานาคจับจ้องไปที่เขา และเพียงไม่กี่อึดใจ ร่างใหญ่ของพญานาคก็หมุนตัวอย่างรวดเร็ว พันรอบตัวแก้วจนเขารู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบของเกล็ดที่สัมผัสกับผิวหนัง เจ้ากล้าดียังไง ท้าทายพญานาค ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าในวันนี้ แต่เจ้าต้องเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ พญานาคพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำที่สะท้อนในความมืด และในพริบตา ร่างของแก้วก็ถูกดึงลงไปในแม่น้ำ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของเขา และแล้วทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง เมื่อแก้วถูกดึงลงสู่แม่น้ำ ความรู้สึกแรกที่เขาสัมผัสได้คือ ความเย็นเยียบของน้ำที่ห่อหุ้มร่าง และแรงกดดันที่เหมือนจะบีบร่างกายเขาให้แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความเย็นนั้น หากแต่เป็นความรู้สึกของการที่ถูกลากลงไปสู่ความมืดมิดเบื้องล่างเมืองบาดาลอย่างไร้ทางขัดขืน เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แก้วพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ใต้น้ำอีกแล้ว แต่กลับมายืนอยู่ในสถานที่ที่ดูเหนือจริง เมืองบาดาลที่ชาวบ้านเล่าขานกันมาแต่นานนม แผ่กว้างอยู่เบื้องหน้าของเขา ดินสีเขียวคล้ำ และต้นไม้ประหลาดที่ลำต้นคล้ายกับเกล็ดนาค ถูกห่มไว้ด้วยไอหมอกสีจางๆ รอบข้างมีสิ่งปลูกสร้างที่เหมือนปราสาทแกะสลักจากหินหยกสีเขียว สวยงามและเงียบสงบเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกน่าขนลุก ราวกับว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับมนุษย์ แก้วเดินอย่างสับสน หัวใจเต้นระทึกทุกย่างก้าวที่ก้าวย่างไป ทำให้เขารู้สึกได้ถึงสายตานับไม่ถ้วนที่คอยจับจ้องมองเขาอยู่ แม้เขาจะไม่เห็นใครอยู่รอบข้างก็ตาม แต่ก็รู้ดีว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ในเงามืดมิด เสียงกระซิบที่ฟังไม่ออกดังขึ้นเป็นระยะระยะจากทุกทิศทุกทาง เขารู้ดีว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเขา ไม่นานนัก พญานาคที่พาเขามายังเมืองนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่ทว่าคราวนี้ไม่ใช่มาในร่างงูยักษ์ หากแต่มาในร่างของชายผู้หนึ่ง ใบหน้าของเขาสวยคมเข้ม สวมเสื้อผ้าเนื้อดี สีทองงดงาม เขามองแก้วด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงบ ยินดีต้อนรับสู่เมืองบาดาล ชายคนนั้นกล่าวเสียงทุ้มลึก ที่นี่เจ้าจะต้องใช้ชีวิตใหม่ แก้วรู้สึกหนาวสั่นด้วยความกลัว ข้าจะได้กลับไปในโลกของข้าไหม เขาถามเสียงสั่น เจ้าจะกลับได้เมื่อถึงเวลา พญานาคตอบ แต่ก่อนหน้านั้น เจ้ายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ ชายร่างงามยิ้มจางๆ ราวกับจะท้าทายแก้ว ก่อนจะสั่งให้เขาติดตามไปยังส่วนลึกของเมืองบาดาล วันและเวลาผ่านไป แก้วพบว่าชีวิตในเมืองบาดาลนั้นไม่เหมือนกับชีวิตบนโลกมนุษย์ ชาวเมืองที่นี่ส่วนใหญ่เป็นนาคแปลงร่าง แม้พวกเขาจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ แต่การกระทำของพวกเขากลับดูเย็นชาและไร้ความรู้สึก แก้วได้เรียนรู้ว่าพญานาคมีวิถีชีวิตที่เคร่งครัดและเงียบสงบ ทุกวันพวกเขาจะออกมาบูชาบรรพบุรุษและฝึกฝนการใช้พลังเวทมนต์เพื่อควบคุมธาตุน้ำ เขาเห็นพญานาคบางตัวสามารถสร้างน้ำพุหรือเรียกฝนได้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย แก้วถูกบังคับให้เรียนรู้วิชาของพญานาค เขาต้องฝึกสมาธิอยู่เป็นเวลานาน จนรู้สึกเหมือนเวลาที่นี่เดินช้าลง แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามคิดถึงการหนีออกไป เขาจะรู้สึกถึงความหนักอึ้งของอำนาจบางอย่างที่กดดันให้เขาต้องอยู่ที่นี่ต่อไป เขาเห็นเพียงทางออกทางเดียว คือการยอมจำนนต่อวิถีชีวิตใหม่ที่ต้องใช้ชีวิตในเมืองบาดาล เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ แก้วเริ่มสูญเสียความหวังในการกลับโลกมนุษย์ เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองบาดาล แม้หัวใจของเขายังคงโหยหาโลกภายนอก แต่เขาก็ไม่สามารถต่อต้านที่กักขังเขาไว้ได้อีกต่อไป ชีวิตใหม่ของเขาถูกล้อมรอบไปด้วยความเงียบงันและความลึกลับของพญานาค แม้จะไม่เคยเจ็บป่วยหรือทุกข์ทรมาน แต่การอยู่ในเมืองบาดาลทำให้เขารู้สึกว่า เขากำลังจมอยู่ในห้วงแห่งความฝันที่ไม่มีวันตื่น แล้ววันหนึ่ง ในคืนที่ท้องฟ้าเหนือเมืองบาดาลเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิง มีเสียงก้องกังวานเหมือนเสียงระเบิดดังก้องไปทั่ว ชาวเมืองต่างวิ่งออกมาจากบ้านเรือน และแก้วก็ได้เห็นบางสิ่งที่ไม่เคยคาดคิด พญานาคผู้เป็นเจ้าบ้านโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำด้วยความโกรธเกรี้ยว มีแสงวูบวาบของสายฟ้าผ่าลงมาต่อหน้าต่อตา ท้องฟ้าที่เคยเงียบสงบ กลับถูกกลืนด้วยความวุ่นวาย ถึงเวลาของเจ้าแล้ว พญานาคกล่าวกับแก้ว เจ้าจะได้กลับไป แต่เจ้าต้องจำไว้ว่า บทเรียนที่เจ้าต้องเรียนรู้คือความเคารพและความศรัทธาต่อสิ่งที่ใหญ่กว่าเจ้ามนุษย์ แก้วไม่ทันได้ตอบ ร่างกายของเขาก็ถูกกระชากขึ้นจากเมืองบาดาล และกลับขึ้นมายังแม่น้ำโขงทันที เมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่ที่ชายฝั่งแม่น้ำโขง ใบหน้าของเขาซีดเผือด หัวใจของเขาคงเต้นรัว ตำนานพญานาคยังคงถูกเล่าขานต่อไป แต่หลังจากเหตุการณ์ของแก้ว ชาวบ้านก็ยิ่งเชื่อมั่นในพลังของพญานาคมากขึ้น การยกมือไหว้แม่น้ำโขงกลายเป็นธรรมเนียมที่ไม่มีใครกล้าละเมิด แม้ว่าพวกเขาจะไม่เห็นพญานาคด้วยตาก็ตาม แต่ความศักดิ์สิทธิ์และพลังอำนาจของพญานาคนั้นยิ่งใหญ่อย่างไม่อาจปฏิเสธ เรื่องเล่าพญานาคเป็นเรื่องเล่าที่ถูกส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่น บางคนเชื่อว่าพญานาคเป็นเพียงตำนาน แต่สำหรับชาวบ้านที่เคยเห็นความน่ากลัวนี้กับตา สำหรับพวกเขา เรื่องเล่านี้ไม่ใช่เพียงนิทานลวงโลก แต่เป็นเรื่องจริงที่แฝงด้วยความลึกลับและความน่าเกรงขาม ซึ่งยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่คือเรื่องเล่าของพญานาคแห่งแม่น้ำโขง ตำนานที่ถูกเล่าขานสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน บางครั้งเราไม่อาจบอกได้ว่าเรื่องราวนี้จริงหรือเป็นเพียงแค่ความเชื่อ แต่สิ่งที่สำคัญคือ เรื่องนี้ยังคงมีความหมายในใจของผู้คน ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับเรา และพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าติดตามในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดี